สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์องุ่นนะจะสอนเรื่องการคำนวณที่บอกว่าคนไข้เลือดออกใช่ไหมคะ คือจะมีทฤษฎีบอกว่าถ้าหากคนไข้เป็น dengue hemorrhagic fever หรือว่าเป็นไข้เลือดออกที่อยู่ในระยะวิกฤตนะคะ คือไข้เลือดออกมันจะมี 3 ระยะใช่ไหมที่เราจำได้กันก็คือจะมีระยะไข้ นะคะ แล้วก็ระยะวิกฤต แล้วก็สุดท้ายอันที่ 3 ก็คือระยะที่เป็นระยะพักฟื้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ ระยะพักฟื้น นี่ที่มี 3 ระยะแบบนี้ แต่เราพบว่าระยะวิกฤตตัวเนี้ยนะคะ เป็นตัวที่คนไข้จะเกิดภาวะช็อกได้ ซึ่งถ้าคนไข้ช็อกเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไข้มีอาการช็อกก็คือเขาบอกว่า hematocrit เนี่ยนะมันจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 10-20% นะคะซึ่งถ้ามันมากกว่าเพิ่มขึ้นมากกว่า 10 หรือถึง 20% อย่างเงี้ยเราจะต้องรีบรายงานแพทย์ให้ทราบ อันนี้คือสำคัญนะคะ รายงานแพทย์ให้ทราบ คือ notify แพทย์ว่างั้นเถอะนะคะ ทีนี้ถ้าเราคำนวณค่า hematocrit ไม่เป็นนะคะ มันก็จะเกิดปัญหาว่าเดี๋ยวเราก็จะรายงานแพทย์ไม่ได้แหละว่ามันยังไง เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยต้องมาสอนวิธีการคำนวณนะคะ hematocrit ทีนี้เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดข้อมูลเราก่อนนะ เปิดข้อมูลก่อนว่า hematocrit เริ่มต้น baseline ของคนไข้ของเรา อันนี้คือ baseline นะลูก baseline hematocrit ก็คือจะอยู่ที่ 42 ใช่ไหมลูก 42 นะคะ ทีเนี้ยปรากฏว่าผ่านไปหลายวันหลายวันแต่ละวันก็คือจะมีการตรวจ hematocrit บางทีก็ตรวจจากการปั่นเองที่วอร์ด ถ้าคำว่า hematocrit แล้วก็ปั่นคำนี้ที่เขาเขียนปั่นแบบเนี้ยนั่นหมายความว่าปั่นเองที่วอร์ดนะลูกนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเป็นค่า hematocrit แบบเป็น CBC อ่ะเป็น CBC แบบนี้แสดงว่า อันนั้นแสดงว่าส่งเป็นแบบว่า เจาะเลือด อาจจะมีการเจาะเลือดที่เส้นเลือดนะลูกเหมือนเราเจาะแลบส่ง CBC อะไรอะ เจาะแลบส่งอิเล็กโทรไลต์อะไรอย่างเงี้ยคือประมาณอย่างนั้นแหละคือแบบเราเจาะแลบเข้าเส้นเลือดจริงๆ แล้วก็ได้เลือดไปเยอะๆ แล้วก็เอาส่งห้องแลบของโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจมา อันนั้นน่ะมันจะเป็นผลที่คือมันเป็น hematocrit ที่แม่นยำแน่นอนแหละนะคะ แม่นยำกว่าที่เราตรวจเองที่วอร์ด แต่ทั้งนั้นทั้งนี้มันก็คือมันไม่สะดวกส่วนมากเวลาคุณหมอคนไข้เป็น ไข้เลือดออกเนี่ยคุณหมอก็จะให้เจาะปั่นเองที่วอร์ดด้วย ดังนั้นค่าต่างๆ เหล่านี้หนูต้องเอามาหนูต้องเขียนมาให้หมดว่ามันมีประมาณเท่าไหร่บ้าง มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งเราก็พบว่าเคสนี้มันมีเพิ่มขึ้น 42%อ่ะเพิ่มขึ้น 49%เพิ่มขึ้น 53%แล้วก็มี 46%เราจะเห็นว่ามันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเนาะลูกเนาะมันก็มีการขึ้นลง แล้วก็มี 45%อะไรแบบเนี้ย ทั้งหมดนี้ก็จะมีทั้งบางอันก็ปั่นเองที่วอร์ดบางอันก็จากผล CBC นะคะ แต่ทีนี้อาจารย์ก็ให้โจทย์เราบอกว่านิสิตไปคิดมานะว่า hematocrit คนไข้ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้วิธีการคิดคิดยังไง อ่ะเรามาเริ่มต้นเลยนะ คิดยังไง อันดับแรกนิสิตต้องเข้าใจตรงนี้เลยลูกว่า 42%ตัวเนี้ยนะคะ 42%ที่ สีเดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนปากกาก่อนนะ สีนี้โอเคไหม 42%ตัวเนี้ย ให้หนูคิดว่ามันเป็น total 100%มันคือ 100% เอา 42% baseline นี้ให้คิดเป็น 100%เลย ถ้าสมมติว่า hematocrit คนไข้เพิ่มขึ้น 42%นั่นหมายความว่าคนไข้ hematocrit เพิ่มขึ้นถึง 100%เชียวนะ อะไรอย่างเงี้ยลูก ทีเนี้ย ถ้าโจทย์ใช่ไหมตรงนี้บอกว่าถ้าเพิ่มขึ้น 10-20%ถือว่าผิดปกตินะ หนูก็ลองมาตั้งแบบนี้เลยลูกว่า ถ้า 42%คือ 100 แล้วถ้า 10%ล่ะ ถ้า 10% ถ้า 10%นี่คือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะเป็น 42 คูณ 10 หารด้วย 100 ใช่ไหมลูก 0 ตัด 0 เป็นเท่าไหร่คะ ก็จะเป็น 4.2 เนาะ 4.2 ถ้าเพิ่มขึ้น 10% ถ้าเพิ่มขึ้น 10%นั้นหมายความว่านะคะ hematocrit ต้องเพิ่มขึ้น 4.2 4.2% 4.2 ทีนี้มาดูนะ ถ้าสมมุติ baseline เสียงอาจารย์ชัดอยู่ใช่ไหมลูก เดี๋ยวอาจารย์อาจจะอยู่ไกลเนาะ ไกลไมโครโฟน เดี๋ยวอาจารย์ขยับไมโครโฟนนิดนึง อ่ะ โอเคได้น่าจะได้ยินนะคะ ถ้าสมมุติว่า baseline ก็คือตัวนี้ใช่ไหมลูก baseline คือ 42 หนูก็เอา 42 ตัวนี้มาบวกรวมกันกับ 4.2 ตัวนี้ อันนั้นคือ 40% อ่ะ ทีนี้เรามาเขียนกันนะ บอกว่า ถ้า hematocrit นะคะ เพิ่มขึ้น 10% ก็คือ hematocrit ที่วอร์ด hematocrit ที่ปั่นได้นะลูกต้องท่องเท่ากับ 42 บวก 4.2 ก็คือเท่าไหร่คะลูก มันก็คือ 44 45 46 ก็คือ 46.2 นะคะ อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญหมายความว่าถ้าสมมุติว่า hematocrit คนไข้เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ที่วอร์ดแล้วหนูปั่น hematocrit คนไข้ได้มากกว่า 46.2 นั่นหมายความว่าคนไข้ hematocrit มากกว่าคือ4มากกว่าขีดไอ้ 10%นี้แล้วนะ คือมาถึงขีด 10%แล้วเราต้องเริ่ม notify แพทย์แล้ว เราต้องรายงานแพทย์ แต่ทีเนี้ยหนูมาดูโดสแรกครั้งแรกเลย คือครั้งแรก baseline คนไข้มาได้ 42 ใช่ไหมลูก แต่ทีนี้พออยู่ที่วอร์ดเรา observe อาการคนไข้ ปรากฏว่าคนไข้ขึ้นมาเป็น 49 เป็นไงคะลูก เกิน 46.2 ไหม เกินใช่ไหมคะ เกิน 46.2 นั่นหมายความว่าตั้งแต่ครั้งแรกอะ peak ขึ้นมาก็ได้ 49 แล้วอะก็คือเกิน 10%นะคะ ทีนี้เวลาที่เขาคำนวณเขาก็จะคำนวณว่า โอเค ถ้าเกิน 46.2 เนี่ยเริ่ม notify แพทย์นะ ทีนี้ถ้าถึง 20%ล่ะ สมมติ คือถ้าเกิน 20%นี่คือ severe แล้วลูก เริ่มไม่ดีมากๆเลยนะคะ คนไข้เริ่มแบบช็อกแล้วอ่ะ แบบวิกฤตมากๆอะไรอย่างเงี้ย เราต้อง คือถ้าคุณหมอยังไม่มา ยังไม่ว่างมา เราต้องตามคุณหมอมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือคุณหมอต้องมาเช็คมาดูอาการคนไข้ว่าตกลงคนไข้แบบ คือคนไข้แบบไหวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะ อย่างเงี้ย ทีนี้เขาจะคำนวณค่าที่ 20%ไว้ด้วย หนูก็มาเลย อ่ะ หนูมาคำนวณต่อนะลูก มองเห็นไหมเอ่ยนะคะ อย่างนี้แล้วกันนะอาจารย์เลื่อนนี้นะคะ เราก็ตามนี้เลยลูก baseline คือ 42% ใช่ไหมเราตั้ง 42% นี้ไว้ว่าคือ100%นะ ทีนี้ถ้าเราให้ถ้า 20% เนาะมันคือเท่าไหร่ 20% เวลาเทียบบันไดตยางก็คืออย่างที่บอกฝั่งตรงข้ามกันคูณกัน อันนี้เอามาคูณกัน แล้วอันที่เหลืออันไหนละอันที่เหลือ อันที่เหลือหมายถึงไอ้100%ตัวนี้ลูกคืออันที่เหลือ อันนี้เอามาหาร นะคะ เราก็จะเขียนแบบนี้นะลูกก็คือเขียน 42 คูณ 20 แล้วก็หาร 100ได้แบบนี้นะ มันได้เท่าไหร่คะลูก อันนี้ก็คือ 20%เนาะ มันได้เดี๋ยวอาจารย์ตัดก่อนปึ๊บปึ๊บ2 1เป็น2 2 50อ่ะ42 หาร 5 เดี๋ยวอาจารย์ขอกดเครื่องคิดเลขเลยดีกว่านะคะ เพื่อความแม่นยำ42 หาร 5 เท่ากับ 8.4 นะลูกนะ ตอบอันนี้คือ 8.4 อุ้ย 8.4 นะคะ ซึ่งมันก็สอดคล้องเนาะเช็คความสอดคล้องกันก็คือเป็นไงคะลูก มันขึ้นเป็นเท่าหนึ่งนะคะ ขึ้นเป็นเท่าหนึ่งจาก 42 เป็น 8.4 นะคะ แบบเนี้ยคือพูดง่ายๆคือถ้าเราคำนวณ 10%ได้แล้วอะเราแค่ไม่ต้องตั้งหารตั้งคูณแบบนี้เหมือนอาจารย์ หนูแค่คูณ 2 เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็น 20%เองนะคะ คูณ 2 เข้าไปมันก็จะเป็น 20%เอง เพราะฉะนั้นเรามาดูนะว่า มันคือเท่าไหร่อ่ะบอกว่าถ้า hematocrit นะคะเพิ่มขึ้น20% 20%นะ ก็คือ hematocrit จะเท่ากับนะคะ hematocrit เท่ากับ 42 บวกด้วย 8.4 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะลูก 42 บวก 8.4 เท่ากับ 50.4 ต้องได้เท่ากับ 50.4 นะ ทีนี้เรากลับย้อนกลับไปดู hematocrit คนไข้เรา hematocrit คนไข้เราหนูจะเห็นว่าพอ peak และ baseline 42% baseline นี่เขาเจาะตอนไหนคือเขาเจาะตอนที่แรกรับคนไข้มาปุ๊บเขาเจาะ hematocrit เลย อันนี้คือถือว่าเป็น baseline พอหลังจากนั้นไป observe อาการปรากฏว่าคนไข้ขึ้น 49 นี่คือเกิน 10%ตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้วพอครั้งที่ 2 อันนี้อาจจะเป็นวันถัดมาหรืออาจจะเป็นเวรถัดมาแล้วแต่นะคะ แต่เผอิญอันนี้อาจจะไม่เขียนแต่ถ้าจากในเคสอะก็จะมีบอกวันที่ว่าอันนี้ hematocrit วันที่เท่าไหร่นี้ hematocrit วันที่เท่าไหร่ใช่ไหมลูก หนูต้องเห็นเทรนด์คนไข้บ้าง คือคนไข้เริ่มผิดขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นมากกว่า 10%แล้ว พอครั้งที่ 3เนี่ยเป็นไงคะลูก มากกว่าไหม มากกว่า 50.4 ไหม ซึ่ง 50.4 นี้มันคือ 20%ใช่ไหมนะคะ เราก็จะเห็นว่า 53%เนี่ยคือมันเกินอะคือมันเกิน 50.4 ซึ่งมันก็คือเกิน 20%แสดงว่าคนไข้คนนี้ซีเวียไหมคะซีเวียแล้วทีเนี้ยพอตรงเนี้ยมันเริ่ม drop ลง มัน drop ลงเพราะอะไร เพราะว่าคุณหมอเริ่มมาดูคนไข้เริ่มออเดอร์ไงลูกออเดอร์มีทรีทเมนต์มีการ load IV fluid มีการให้ยาโน่นนี่นั่นก็คือมีการรักษาพูดง่ายๆ คนไข้มีการรักษา แล้วทีเนี้ยคุณหมอก็จะให้เจาะ hematocrit แบบ follow ไปเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะคุณหมอจะดูว่าการรักษาที่ให้อ่ะมันสามารถทำให้คนไข้ดีขึ้นไหม คนไข้จะดีขึ้นยังไงก็คือเราจะดู hematocrit ที่มันเริ่มลงไงลูก ที่มันเริ่มลงลงลงเข้ามาในอยู่ในขีดปกติคนไข้อย่างน้อยคือให้มันเข้าใกล้ baseline คนไข้อ่ะเออแสดงว่าคนไข้ก็จะเริ่มดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ นี้พอมาครั้งถัดมาได้ 46%ก็เป็นไงคะลูก อันนี้ก็ยังเกิน 10%อยู่ใช่ไหมเกิน 46.2 อยู่แต่รู้สึกว่าคนไข้ดีขึ้น เพราะว่าทีแรกคนไข้ 53%นี่คือแย่สุดเลย ใช่ไหมคะลูก นี้ให้น้ำเกลือแสดงว่าคุณหมอก็เริ่มเห็นแล้วว่าอุ้ยแสดงว่าการรักษาเนี่ยตอน 53%เนี่ยการรักษาการ load IV ต่างๆ ให้ทรีทเมนต์อะไรเงี้ยคนไข้ดีขึ้นนะ คุณหมอก็ follow ต่อแต่ observe แบบใกล้ชิดนะคะ ก็จะเจาะ hematocrit ต่อนะคะ ส่วนจะเจาะถี่เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับพวก vital sign คนไข้ด้วย แล้วก็ hematocrit แล้วก็พวกค่า urine นะคะฉี่ออกเท่าไหร่ คือถ้าคนไข้ช็อกนี่ฉี่มันจะออกน้อยใช่ไหมลูก คุณหมอก็จะเช็คดูว่าฉี่ออกเท่าไหร่ IO ดีไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ urine specific gravity นะคะ urine specific gravity มันต้องเข้าขั้นปกติด้วย คือถ้าคนไข้ฉี่น้อย urine specific gravity มันก็จะสูง ใช่ไหมคะ มันสูง ทีนี้ถ้าคนไข้อาการดีขึ้น มันก็จะต้อง hematocrit คือ hematocrit มันจะต้องลดลง รวมทั้งตลอดทั้ง urine ก็ต้องออกมากขึ้นมากกว่า1 cc per กิโลกรัม per hour แล้วก็ ของ urine specific gravity ก็จะต้องลดลงมา ลดลงมาจาก คือค่าปกติของ urine specific ก็คือ 1.003 ถึง 1.030 คือถ้าฉี่มันเข้มข้นมันก็คือต้องมากกว่าตัวนี้ใช่ไหมลูก 1.030 ทีนี้ถ้าคนไข้อาการดีขึ้น มันก็จะต้องลดลงมาสิ มันต้องลดลงมาอยู่ในขีดปกติ นะคะ โอเค อันนี้หนูเข้าใจแล้วเนาะ ทีนี้พอถัดมาคนไข้เขาก็เจาะ hematocrit อีกเพื่อเช็คอาการปรากฏว่าคนไข้ลงจาก 46 อีก ลงมา 45 เป็นไงคะลูกต่ำกว่า 10%หรือยัง ต่ำกว่าแล้ว แสดงว่าครั้งนี้คนไข้ก็เหมือนจะเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะคนไข้เริ่มดีขึ้น คนไข้เริ่มแบบโอเค เหมือนเราประคับประคองเราควบคุมโรคได้ไม่ให้โรครุนแรงอะลูก แต่ถ้าเราควบคุมไม่ได้ถ้า hematocrit มัน peak ขึ้นนะ มัน peak มากกว่า 53 อีกเป็น 60 เป็น 70 นี่คือแย่แล้วแสดงว่าเราควบคุมโรคไม่ได้เลยคนไข้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากๆเลยนะคะ นี้มันต้องลงมาเทรนลงมาอย่างเงี้ยแสดงว่าลงมาอย่างเงี้ยแสดงคนไข้ดีมากๆนะคะ มันลงมามากกว่า 46.2 แต่ก็ยังถือว่าใกล้เคียงนะเฉียดเฉียดถ้าไอตัวสุดท้ายของ 45.15%เนี่ยก็ยังใกล้เคียงกับ 46.2 นะคะ ถ้าเป็นคนไข้ที่วอร์ดจริงๆก็คือคุณหมอยังไม่ไว้วางใจเท่าไหร่หรอกลูกยัง observe ต่ออยู่ แต่ก็คือว่าคนไข้ดีก็คือแบบหายใจโล่งขึ้นนิดนึงอะนะคะ แต่ก็ยังไอ้นี่อยู่อ่ะโอเค ถัดมาเนาะถัดมาเราจะดูว่ามันเพิ่มขึ้นถ้าสมมติว่าเพิ่มขึ้นเนี้ยลูก 53%คือตัวสูงสุดเนาะ 53%เราจะคิดว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตัว 53%อ่ะ 49%ด้วยละกัน 49%นี้อาจารย์พาคิดนะ ว่ามันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราก็คิดแบบนี้เลยลูก คิดคล้ายๆกันคือถ้า 42%ตัวนี้นะคะถือว่าเป็น100%แล้วถ้า 49 อาจารย์เอา 49 ก่อนนะลูก หุย49 เราก็ 49 นี้เรามาจากเท่าไหร่ เราก็คือเอา 49 ลบ 2 ก่อน 49 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่นะลูก อุ้ยไม่ใช่ดิ 49 ลบ 42 ลบ baseline 12 ลบ 49 ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 7 ใช่ไหมนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้น 7 เราก็มาเทียบเลยลูกว่าถ้า 40 ถ้า hematocrit นะ มันเพิ่มขึ้น 42 เลย อย่างเงี้ยแสดงว่าอันนี้คิดเป็น 10 100%นะเออแต่ถ้าสมมติว่าแต่ hematocrit มันเพิ่มขึ้น 7 เพิ่มขึ้น 7 นะคะ เปอร์เซ็นต์คิดเป็นกี่เปอร์คิดเป็นเท่าไหร่ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ คิดเป็นร้อยละที่มันเพิ่มขึ้นนะคะเท่าไหร่นะคะ มันก็คือ 7 คูณ 100 ใช่ไหมลูกฝั่งตรงข้ามกันคูณกันฝั่งที่เหลือหารด้วย 42อ่ะเดี๋ยวจะลองดูก่อนก็เป็น 700 ใช่ไหมลูก 700 หารด้วย 42อ่ะ16 16.66 แสดงว่าตรงนี้ 16.67 แล้วกันอาจารย์ปัดไป 16.67 นะลูก ตัวนี้นะ 16.67 เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะลูก 16 16.67 เดี๋ยวอาจารย์ใส่นี่ก่อน นี่เพิ่มขึ้น 16.67 อ่ะ ตรงนี้นะ 16.67 เอาใส่เปอร์เซ็นต์หน่อยดีกว่า 16.67% นะคะ ตัวนี้นะ ทีนี้พอเรามาดู 53 บ้างดีกว่านะคะ 53 นี่คือเท่าไหร่ อาจารย์คำนวณนี้ต่อนะ อย่างเงี้ยลูกหนูต้อง เราเป็นคนแบบดูแลคนไข้ dengue hemorrhagic fever หรือไข้เลือดออกเนี่ย เราจะต้องเห็นเทรนด์ของมันที่มันขึ้นเลยเนาะ 53% 53% 42% คิดเป็น 100 นะคะ ถ้าเป็น 53 ใช่ไหมลูก เมื่อกี้อาจารย์ก็ 53 ลบ 42 baseline ก่อนนะ นะคะ 53 ลบ 42 เท่ากับ ไม่รู้อาจารย์หลงตรงไหนเปล่า ถ้าอาจารย์เบลอตรงไหนก็บอกได้เลยนะลูก ถ้าอาจารย์หารผิดมันคือ 11 เนาะ เพิ่มขึ้น 11 ทีนี้อาจารย์ก็มาเทียบนะ ถ้าสมมติว่ามันเพิ่มขึ้น 11 ล่ะ คือถ้ามันเพิ่มขึ้น 42 มันคือ 100% คิดเป็น 100% แล้วถ้ามันเพิ่มขึ้น 11 อ่ะ เขาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เราเทียบบันดัดไตรยางนะลูก ฝั่งตรงข้ามกัน ตัวนี้ก็มาคูณกันนะคะ ส่วนตัวที่เหลือก็คือมาหาร เพราะฉะนั้นเอาอันดับแรกก็คือเอา 11 คูณกับ 100 ก่อน ตัวนี้มาคูณกันก่อนนะคะ ก็เป็น 11 คูณ 100 หารด้วย 42 11 คูณ 100 หารด้วย 42 มีค่าเท่ากับ 26.19 อ่ะ โอเค 26.19 นะลูก คิดเป็น 26.19% นะคะ ตัวนี้นะ อาจารย์ก็มาใส่ 26.19 อันนี้คือ ฟึบ นี่นะ 26.19% ได้คำตอบหรือยังคะ ได้คำตอบหรือยัง ตกลงก็คือถ้ามันขึ้น 53 นี่คือตั้ง โห เพิ่มขึ้นตั้ง 26.19 26 เชียวนะลูก เกิน 20 ไปอ่ะ ตั้ง 6 แน่ ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะลูก แสดงว่าเคสนี้คือซีเวีย ต้องรีบดูแลโดยด่วนเลย อันนี้คือวิธีการวิเคราะห์ hematocrit คนไข้นะคะ ก็คือตามนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะจดทันนะคะ ถ้ามีสงสัยอะไรก็ถามมาอีกแล้วกันนะคะ โอเคจ้า